สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับ โอ้ อันนี้น่าจะมาเอาเสบียงนะครับ ลักษณะนี้ อาจจะมาเอาข้าวสารนะครับ เอาสารอาหารแห้งพี่น้องเสบียงลงกทมนะครับ3 วัน พี่น้อง
เอาเนี่ยบอก ออกจากทุ่มค่ะ อันผู้จัดการมันบอกให้ออกจากทุ่ม
ยัก
ออกคือว่า4 ทุ่มรถคอนวอยรถอันว่าให้ออก4 ทุ่มเหมือน คือว่าให้ออก4 ทุ่ม
เนาะ แต่มันผมก็ไปแล้ว
เพราะว่ามันว่าให้ออก4 ทุ่มเหมือนพร้อมกันเลยล่ะ
ตั้งเหรอ
คือว่าหัวหน้า ออก6 โมงแลง
ฮะ
ที่สิออก6 โมงแลง
ห้องไหนก่อน
หัวหน้ากินสิออก6 โมงแลง
เออเอาไปว่าไปไป
เย็นวะ เนี่ย เดี๋ยวเราปวดว่า แล้วบอกให้ลงในกลุ่มเนาะบอกให้ไปออก4 ทุ่มฟังเนาะ
มื้อนี้ ออกไปตายตั้งแต่เว้น
เพราะมันว่าได้ออก6 โมงแลงเนาะ
มันไกลดิ500 โลพุ่นดิ
ให้ออก4 ทุ่มค่อยออกพร้อมกันเมิดห้ารถเป็นหยังเบิ่งกัน
เออไปไปไปเอาก่อนละสิเบิ่งน้ำกลนสิแล่นกลดอกคันคอยว่าพร้อมกันคอยสิแล่นแซงคอยออกน้ำกลหมู่ดอก
ไปเห็นรถเจ้าประจำล่ะเขานั่งอยู่ข้างหน้ารถบ้าน
แต่ไทยรัฐเนาะ
นี่
ลายแอร์เลยอ่ะมื้อนี้บ่ได้ฮอดหญ้าฮะ
บ่ได้มอดใหญ่ให้ง่ายกล้วยบ่
เออ เมีย
บอกแม่ไปเกี่ยว
เขาบ่ได้บ้าน
ไปเฮ็ดหยัง
ไปลากปั้นบ่ล่ะมันเป็นตุ่มห้องน้ำอะไรบ่ปรับหน้าไหม
อ๋อฟันน้ำออก
ปรับหน้าไหม
ไทยรัฐออกประมาณเที่ยงคืน
เออ
ไทยรัฐ เนี่ยหัวไทยรัฐออกเที่ยงคืน เอาไปทาสีเหรอ ฮะ ช่างศิษฐ์ไม่ไปทาสีเหรอ
อาสิเลย
ทาสีที่ไหน
อ๋อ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  เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น ได้ไปผู้ใดไป
ใช่
ผู้ใดไป ไอ้ไส้ไปซุมือเด้
บักใช้
เอา
แต่ว่ามื้อนี้บ่ไปแล้วค่ะ แล้วเราแม่นบ่ค่ะ
เอาเขาก็แสดงไอ้ไส้บ่ไปแต่ว่าเราประกาศหาสั่งอยู่
เออ
ประกาศหาลงในกลุ่มอยู่
แต่ว่าบักใช้บ่ไปมื้อนี้
แสดงไอ้ไส้บ่ไปมือได้ว่ามีผู้ไป
เพราะว่าเมื่อวานก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมาฟัง
แค่ไปยังมันไปเดินไฟบ่
บักใช้ไป
บ่ไปทาสีเห็นทาสีอยู่วัน
เอ้ย มื้อวานมันท้ายินกินไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เออเออ
เห็นทาสี
ใช้ผู้เดียว
เอาไปจ้างเขาตัวนะสิว่าบ่จ้าง ใส่กันสูมือเนาะเว้ย
นี่นั่น อันนี้ระเบิด แต่ว่ามันตาย ไปหัวสักตายแล้วไปหลังเวทีใคร
เนี่ยก็
เว้าพื้นคน
หัว
ว่าบอกแห้งๆว่าใส่คลิปดีบ่บ่วะ
หนี บ่เขาจิปรับพวกเขา
ไปถามเพิ่นเฮ็ดหยังกินแนวกินทั้งหลังไปถาม
เออ เออ
ไปทายแต่หมองเขาบอกพื้นคน
เอามาไทยบอกก็บอกพื้นนี่ละ เขาลองนะครับ ว่าเป็นถังขยะนะครับ
เดี๋ยวเก็บเศษขึ้นมาแล้วก็ยังสิเต็มลงหาไรขยะพี่เต็มในทางขยะให้นะสร้างสี
คือบ่เอาถิ่มในที่แรกเอาถิ่มที่แตกไอ้ยัง
ปล่อยเฮ็ดแหม่เด็กน้อยบางคนเด็กน้อยเขาก็
โอ้ บอกว่านะว่าเป็นถังขยะวางเสีย ผู้ใดเก็บไปถังขยะก็เก็บออกกองไปนี่แล้วล่ะ
โต้ผดโต้พ่อเนาะ
ฮะ
ย่านตั้งแต่มูไปเห็นกี่ตัว
โอ้ยเปียกมัดนี่เสียผ้าเปียกไม่ได้ฉีดตมไปปั่นปั้นหน้ามา เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเอาแมนเด็กน้อยดอกเนี่ยถุงไก่เนี่ย เนี่ยถุงไก่เนี่ย มันเห็นได้กินอ่ะใส่ละมอ อืม เพื่อนนี่ยังเนี่ย ไปคว้า เพื่อนเดินยังเนี่ย <laughs> โอ้อ้อมหมูดิ อ้อมหมูกินกับข้าวเจ้า
กินยืนบ่ ยืนบ่
เอาพี่น้องใกล้แล้วล่ะครับโอ้ข้างนี้ก็มีกันศาสตร์พร้อมครับ
เออ นี่นะ นี่นะ เฮ้ย มาหาใครเข้าอยู่แบบประหยัดเนาะ เออ หาเอา โอ้ย ส่งผัวไปเอารถ เจ้าสิไปไส สิไปส่งผัวเขาไปเอารถ แต่ว่าเนี่ย บ่ทันละ เอาให้แล้ว ตอนไหนแล้ว เสียตาตากแล้วบ่ ตากแล้วเด้ แห้งบอกว่าตากแล้วตาก อยากรู้ว่าเขาเว้าอีหยังกัน
อ้าว เว้าพื้นแท้ๆ ละ เว้าหยังกันก็เว้าพื้นแท้ๆ ละ เออ
ต้องไปเรียนกับพ่อใหญ่การ
เออ
คันสมมุติว่าพื้นคนละสิปิดปั๊บ เราสิบอกก่อนเด้
เด้อ
เออ อันนี้บ่ปิดบ่ค่ะ
โอ้ย สดๆ เลย สดๆ เลย บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับพี่น้อง ฝนแหล่มาอีกแล้วครับ แหล่มาอีกแล้ว อย่าตกเด้อ อย่าฟ้าวตกเด้อ ของกะวานเขาแล้วมาหันนี่ อีกอาทิตย์หน้าบ่เด้อจังตก <laughs> ว่านเขาแล้วว่าหันนี่ <laughs> ฝนแหล่มาอีกแล้ว จะฟ้าวตกเถอะ โยโย่ไว้ก่อน เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปเอาเขาไปให้หมูกันครับ แหล่มาแล้วฝนก็มา เพราะฝน